ครบกำหนดขยายเวลา สามสิบ วันของการจ่ายค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์สาย แปดหนึ่ง แล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดยังไม่จ่ายค่าผ่านทาง เพื่อไม่ให้เกิดค่าปรับ สิบ เท่าชมรายละเอียดได้เลยค่ะ หลังจากที่กรมทางหลวงได้เปิดให้บริการมอเตอร์เวย์สาย แปดหนึ่ง บางใหญ่กาญจนบุรีและเริ่มเก็บค่าผ่านทางตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีช่องทางการเก็บค่าผ่านทาง สอง รูปแบบ ได้แก่รูปแบบเงินสด และรูปแบบอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นหรือ M-Flow ค่ะซึ่งระบบ M-Flow กรมทางหลวงได้ขยายเวลาการชำระค่าผ่านทางจากเดิม เจ็ด วันเป็น สามสิบ วัน นับถัดจากวันที่ผู้ใช้ทางใช้บริการตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา ครบกำหนดขยายเวลา สามสิบ วัน สำหรับผู้ที่เข้าใช้บริการวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะคะส่วนผู้ใช้ทางที่ใช้หลัง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ต้องจ่ายค่าผ่านทางภายในระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ วันค่ะ โดยสามารถตรวจสอบรายการผ่านทางและชำระค่าผ่านทางได้ทางแอปพลิเคชัน M-Flow Thai ไลน์ at M-Flow Thai เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มโฟลว์ไทย ดอท คอม หรือที่จุดบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ ทั้งนี้กรมทางหลวงจะมีหนังสือแจ้งเตือนไปยังที่อยู่ ซึ่งเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถได้แจ้งจดทะเบียนรถเอาไว้ เพื่อแจ้งให้ทราบว่ามียอดค้างชำระ และดำเนินการชำระค่าผ่านทางโดยไม่มีค่าปรับค่ะ ซึ่งหากไม่ชำระค่าธรรมเนียมผ่านทางในเวลาที่กำหนด จะต้องชำระทั้งค่าธรรมเนียมผ่านทาง และค่าปรับ สิบ เท่าตามกฎหมายกำหนดค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก กด หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นี่คือข่าวสารที่มอเตอร์เวย์นำมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ